สวัสดีครับ ต่อไปผมจะทำข้าวผัด Hunger นะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับผมใน Netflix นะครับ หนังไทยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง ใส่ไข่มากันนะครับ ยิงไข่กันเลยครับผม ใส่ข้าวไปครับข้าวจะเป็นข้าวเย็นนะ ครับ ข้าวเย็น จะไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ใส่แค่น้ำมันไข่ข้าว ถ้าเป็นข้าวผัด Hunger จริงๆนะครับ แต่ผมจะใส่แค่แม็กกี้อย่างเดียว เพื่อให้มีรสชาตินิดนึงนะฮะ เพื่อให้ไข่เขาเกาะข้าวนะครับ มีเตาถ่านนะครับ คุมไฟยากกว่าเตาแก๊สนะครับผม ครับ ต้องให้กระทะมีกลิ่นไหม้หน่อยๆนะครับ ผมข้าวผัด Hunger เนี่ย นะ นี่ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผมข้าวผัด Hunger เสร็จแล้วครับ นี่หน้าตาเป็นไงข้าวผัด Hunger